ถ้าเราจะถอนเงิน สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยออกไปได้นะคือจริงๆเราต้องมีเงินก้อนก้อนหนึ่งก่อน ซึ่งถามว่าไอ้เงินก้อนก้อนนี้มันต้องมีมากกี่เท่า คุณพีเบนเกนเนี่ยก็บอกว่าจริงๆเราควรจะต้องมี ยี่สิบห้า เท่าของเงินที่เราอยากจะใช้ในแต่ละเดือน สมมุติว่าใฝ่ฝันฉันอยากมีเงินใช้เดือนละ สามหมื่น น่าจะสบายแหละ ดังนั้นต่อปีก็ต้องมีเงินใช้จ่ายประมาณ สามแสนหกหมื่น บาท คุณพีเบนเกนก็บอกว่าเนี่ยคุณต้องเอาเขาเรียกรายจ่ายประจำปีเนี่ยคูณ ยี่สิบห้า เท่าเข้าไป ก่อนเกษียณที่เราจะมีเงินไปถอนออกมาครั้งละ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณจะต้องมีเงินก้อนทั้งหมด เก้า ล้าน
เก้าล้านก่อน
เก้า ล้านก่อน แล้วค่อยไปใช้กฎคุณพีเบนเกน ซึ่งเมื่อ สองสาม ปีก่อนก็มีทาง Morningstar เขาก็ออกมาว่าจริงๆ บางทีกฎเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถ confirm ว่าจะใช้ได้อย่าง smooth มากนัก เขาก็มีการออกตัวเลขประมาณการมาเหมือนกัน เฮ้ยจริงๆ เราอาจจะลอง drop ไหม <laughs> จาก สี่ เหลือสัก สาม กว่าอะไรเงี้ยเพื่อเป็นการดูท่าทีของภาพรวมของเศรษฐกิจด้วยอะไรหลายอย่างด้วยดังนั้นผมว่ากฎนี้มันก็อาจจะมีความยืดหยุ่นได้นิดนึง แล้วก็มีปัจจัยเยอะแยะใช่ไหมทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจอายุเราอีกสุขภาพเราอีกทางที่ดีผมว่ารักษาเงินต้นไว้แล้วก็หาทางต่อยอดไปน่าจะ play safe กว่า
มี cash flow เข้ามาบ่อยๆ
ใช่
อันนี้ไม่ต้องบ่อยก็ได้ แต่ว่ามี cash flow เข้ามา
ครับ
แล้วก็หา
อืม
passive income ใช้กฎ สี่เปอร์เซ็นต์ นี้เป็นตัวตัวตั้งปรับลด
เป็นเครื่องมือใช่ แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือเราจะหาเงินก้อนยี่สิบห้าเท่ายังไงวะพี่ สมมติใฝ่ฝันเนาะหลังเกษียณมีเงินใช้เดือนละแสนอะไรเงี้ยแสนคูณยี่สิบห้าเท่าไปคูณเงินเอาเองแล้วแล้วก็ลองหาดูว่ามันโอ้โหมันเยอะแค่ไหน